ท่านผู้บริหารทุกท่านและคุณครูทุกคนไม่เคยย่อท้อ เราไม่คิดไม่เคยคิดเลยว่า ปัญหา ที่มันเกิดขึ้นน่ะคือปัญหาเราคิดเสมอว่านั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้เราสู้ สู้เพื่อความชัยชนะของเรา บุคลากรทุกท่าน น่ารักนะคะ และให้ความเคารพนับถือ ตามวัยวุฒิ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของ บุคลากรทุกท่านในโรงเรียนนี้นะคะ ลำดับที่ข้อที่สาม สิ่งที่จะฝากไว้ กับ รุ่นน้องๆรุ่นหลังๆรุ่นลูกๆหลานๆหลังๆนะคะ ให้ตั้งใจมั่นว่า สถานที่นี้ เหมือนบ้านของเรา เรารักบ้าน เราต้องการให้บ้านเรามีความสุข โรงเรียนก็คือบ้านของเราเป็นที่ ประกอบอาชีพของเรานะคะ ขอฝากว่าช่วยดูแล ลูกๆของเรา หลายๆคน ให้เขาไปสู่อนาคตที่ สำเร็จ มีชื่อเสียง มีความก้าวหน้า และที่สำคัญที่สุด ขอให้ลูกๆโรงเรียนบ้านนา เป็นคนดี เป็นกำลังใจของสังคม ทำให้สังคมนี้มีความสุขมีความเจริญก้าวหน้า ขอฝากน้องๆหลานๆลูกๆทุกคน นะคะ ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะคะขอขอขอบพระคุณทุกๆท่านขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูอยู่โรงเรียนบ้านนามาก็สามสิบกว่าปีเหมือนกันนะคะสิ่งที่ประทับใจมากนะคะ ประทับใจที่โรงเรียนบ้านนาได้รับรางวัลพระราชทานสองระดับค่ะระดับแรกคือระดับก่อนประถมศึกษาและก็ระดับประถมศึกษา นับว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างมากในการปฏิบัติหน้าที่ราชการของครูนะคะ แล้วก็ความ ความรู้สึกที่มีต่อนักเรียน ความรู้สึกที่มีต่อนักเรียนนี้นักเรียนโรงเรียนบ้านนาทุกคน เป็นคนดีพูดดีคิดดี มีคุณธรรม แล้วก็ประสบความสำเร็จใน การเรียนประสบความสำเร็จในด้านการเรียนนะคะสังเกตได้จากการที่นักเรียนไปแข่งขันทักษะทางวิชาการนักเรียนได้รับเหรียญทองมามากมายค่ะแล้วก็นักเรียนที่จบชั้นประถมปีที่หกไปแล้วก็ไปสอบเข้าเรียนต่อโรงเรียนในจังหวัดก็ได้ สอบได้โรงเรียนในจังหวัดก็มีมากมายนะคะ ความรู้สึกที่มีต่อ บุคลากรในโรงเรียน มีความรู้สึกต่อสำหรับผู้บริหารนะคะมีความรู้สึกว่าโชคดีมากที่ได้มาทำงานร่วมมีความภาคภูมิใจอย่างมากที่ได้มาทำงานร่วมกับผู้อำนวยการเจริญวงจันทร์ซึ่งท่านเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ก้าวไกล และได้นำพาคณะครู ให้มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน